สวัสดีครับผมวันนี้เรามีส่งมอบ Honda CR-V เครื่องดีเซลนะครับพี่นึกอยู่บางบอนนะครับพี่นึกก็มาดูรถก็ถูกใจเลยนะครับรถสวยตรงปกนะครับสภาพแจ่มก็ยื่นเอกสารไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้ทดลองขับด้วยนะครับซื้อรถแบบไว้วางใจนะครับก็ขอบคุณพี่นึกมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ไว้วางใจนะครับซื้อไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ บอกเลยว่ารถขับดีมากนะครับ <laughs> แอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัยเบาสบายนะครับแถมอัตราเร่งก็ดีไม่พอนะคันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องดีเซล ยกนิ้วให้เลยถ้าใครได้เคยลองขับนะผมรับรองเลยว่าติดใจแน่นอนแล้วก็มีอีกคันนึงเข้ามาใหม่นะครับเป็นตัวขับ4รอชมได้เลยรถขับดีมากๆนะครับขับเองก็ติดใจนะครับชอบเลยนะครับก็ขอชมนะว่าเจนนี้รุ่นนี้เนี่ยขับดีมากๆนะครับเราก็เดินทางไปส่งรถถึงที่บ้านเลยนะครับทุกคนก็น่ารักครับแล้วก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับมีน้ำเย็นมีเป๊ปซี่เย็นๆมาให้ทานด้วยนะครับน้องกฤษก็ขอบคุณมากๆด้วยนะครับโอ้โหชื่นใจสุดๆนะครับเป็นลูกค้าที่น่ารักจริงๆนะครับพูดคุยเป็นกันเองนะครับน่ารักทุกๆคนเลยครับคุยกันไปคุยกันมาก็เป็นคนบ้านเดียวกันกับแม่บ้านผมนะครับเป็นคนอุทัยธานีนะครับคุยถูกใจถูกคอกันใหญ่เลยทีนี้สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่นึกกับพี่เล็กนะครับมีแต่ความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ